ตัดสินใจกลับบ้าน
เดี๋ยว ขอเดชะพระองค์ท่าน
มีหลายเรื่องที่คนในคณะศรรามไม่รู้แต่กูอยู่ในเหตุการณ์
อ๋อไอ้ที่รถเสียก็บอกจะไปช่วยพระองค์ ใครโหอ่ะ
คืนฝนตก
พระองค์
จำได้ดีไม่เป็นไรช่างมัน
ที่พูดอยู่นี่มันเรื่องการแผ่นดินหรือเรื่องส่วนตัวพระเจ้าค่ะ
เรื่องการแผ่นดินเรื่องการแผ่นดินเราว่าขานการเมืองบางครั้งเราก็ไปกับขุนไกรกับขุนเดชเนี่ยเคยไปสมัยก่อนแต่ก็ช่างมันเถอะมันผ่านมาแล้ว
ดีว่าเก้ากระหม่อมฉันไม่เคยไปกับพระองค์ท่านนะพระเจ้าค่ะ
โอ้ เวรเลย
ฮะ ไอ้หนูเด็กรุ่นหลังหนูเกิดไม่ทันพวกพี่หรอก
นี่โชคดีของเราแล้ว
ขุนไกร
พระเจ้าข้าฝ่าบาท
ทหารของเราทั้งสามคนที่เป็นผู้นำทางด้านทหารช่วยเอ่ยหน่อยเถอะว่าสัจวาจาที่มีต่อกษัตริย์นั้นต่อแผ่นดินอโยธยานั้นมีว่าอย่างไร
มโน โมกพระผู้เสวยสวรรค์
แขน ถวายทรงทันเทิดล่า
ดวงใจ